สวัสดีค่ะ วันนี้มาตามชมน้องการ์ตูนนะคะ ไปไหว้พระ น้องการ์ตูนอยู่ที่ประเทศจีนนะคะ น้องตูนบอกว่าอากาศดีมากๆค่ะ อากาศหนาวนะคะ หนาวเหมือนอยู่เมืองเหนือเลย เหมือนอยู่เชียงรายบ้านตาบ้านยายเลยนะคะ เพราะว่าน้องตูนเขาชอบไปเชียงรายค่ะ บ้านแก้วอยู่เชียงรายนะคะ นี่เขาก็ไปไหว้พระที่วัดจีน น้องตูนไปเรียนต่อปริญญาโทอยู่ที่ฉางซา ประเทศจีนนะคะ เรามาตามนางกันค่ะ
คือเดินมาแบบเหมือนหนงชุนนะทุกคน feel แบบ เหมือนแบบกลับบ้านเกิดที่เชียงรายเย็นๆสบายดู สวยมาก ไหน แจ้หนาน้ำพุ ดูดิ feel เขาอะแก อุ้ยชอบมากเลยอะฉันน่ะชอบมากเลยบ้านๆแบบนี้เลิศคือจะมาไหว้องค์ท่านนะคะ นี่เราก็ไปซื้อธูปเทียนมา แล้วเราก็มาจุดไหว้ตรงนี้ค่ะ แต่ในนี้เขาห้ามจุดประทัดนะคะ ตรงนี้บริเวณนี้เขาเขียนอยู่ เดี๋ยวเราไปจุดข้างล่างหรือเราซื้อประทัดมา
โอ้ปลูกต้นรักสร้างความสัมพันธ์ ดังสวรรค์ของฉันและเธอ จะทำให้มันเลิศเลอเพื่อเธอคนเดียว
ดิฉันทำถูกยัง
คือน้องตูนไปไหว้พระกับรุ่นน้องนะคะ
ถูกแล้ว
รุ่นน้องที่
อ๋อก็
ได้ทุนเรียนระดับปริญญาตรีเหมือนกันนะคะ ก็คนไทยในมหาลัยนี้นี่ก็มีประมาณ10กว่าคนนะคะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็ไปไหนก็ต้องไปกับน้องนะคะ น้องรุ่นน้อง ก็คนไทยนะ อยู่ไหนก็ไม่ทิ้งกันนะคะ
จะพาเธอบินไปในใจเลย อยากจะขอให้มาเป็นคู่กัน อยู่ด้วยกันมีกันแค่เรา สร้างเรือนหอและมีลูกเต้า อยู่ด้วยกันห้าคนปลูกต้นรัก สร้างความสัมพันธ์ ดังสวรรค์ของฉันและเธอ จะทำให้มันเลิศเลอเพื่อเธอคนเดียว
เดี๋ยวเราต้อง
ได้อันนี้
นี่เราต้องเอามา
ก็คือถ้าเป็นคว่ำหงายก็คือขอให้อันนี้ละใช่สำหรับเรา โอเคหนึ่งสองสามบาย อ้าว แต่ฉันชอบใบเนี้ยเราได้ปะ บอกว่าเอาใหม่ ก็ถ้าอยากบอกอะไรก็ให้บอกมาด้วยเธอสาธุค่ะขอบคุณพระธรรมพระสงฆ์ค่ะ โอ้ อันนี้ได้อะไรอ่ะ ชื่อฉีเฉียน แล้วได้ไหมข้อหงายนะสาธุค่ะ อ้าว ก็ไม่ใช่อยู่ดี งั้นเอารอบที่สามคือรอบที่สามค่ะ โอเค ขอให้มีแต่สิ่งดีๆท่านช่วยบอกหนูด้วยเถิดมีแต่สิ่งดีๆภายในปีนี้นะสาธุค่ะ โอเค ได้เป็นซื่อเออเฉียน โอเค ขอให้คว่ำหงายด้วยเถิดสาธุค่ะ ได้แล้วค่ะ รอบที่สามคว่ำหงายที่บอกเลย ปากศักดิ์สิทธิ์มาก อันนี้เหมาะกับ
เรื่องเนี้ย
普通人ค่ะ
เรื่องรวมแล้ว
ใช่ อันนี้เขาบอกว่าคือ 普通人
ถ้าเขาบอกครอบครัวแบบหายดีอะไรก็คือจบ
โอเค ก็ดูกันว่าท่านจะบอกอะไรหนูว้ายมาตรงนี้เลย เหมือนอยากออกกล้อง ก็เป็นอูฉือซื่อแล้วดูว่าท่านอยากบอกหนูจริงไหมขอให้เป็นคว่ำหงายถ้าอยากบอกหนูเถอะสาธุ อ้าวไม่ได้ค่ะ ไก่จะได้รอบสามค่ะ มาหนึ่งสองสามไปท่านอยากบอกอะไรหนูขอให้มีแต่สิ่งดีๆเธอทุกเรื่องด้วยเธอบอกด้วยเธอสาธุค่ะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเธอสาธุ อันนี้ก็จะเป็นฟ้าฉีฟ้าเหนียน แล้วก็มาดูกันว่าจะได้ไหมขอให้เป็นคว่ำหงาย อุ้ยคว่ำหงายแล้วใบนี้ค่ะ โอเค เลิศพอ
จบ
ดังสวรรค์ของฉันและเธอ จะทำให้มันเลิศเลอเพื่อเธอคนเดียว ถ้าเธอ
我要自己点可以吗？点这里。
点在这里吗？哦。
点这里的，点这个线。
他想自己点。
好的。
哦，放在这里，然后哦，在那边开始。
不站在前面，站这边来，在这边点。
哦，在这边点。
站这边点，没事了。
这边。
啊，对，站这边来，人站这边，莫站正面。
แกเขามากันเต็มเลย好的，平安，
รวยรวยรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
身体健康，有很多钱，有很多幸福，有好的朋友，好的男朋友，有老师รัก老师เอ็นดูสาธุ 走走吧。你叫什么名字？
走走走。
小狗，你叫什么名字？小狗。哦，很可爱啊！你好，不要，不要我的包。
ตื่นนอนขึ้นมาในเวลาเช้า อากาศหนาวๆมันสดชื่นดี ชีวิตที่แสนสบายดี จะไปไหนไม่มีใครมากวนใจ ตกเย็นไปทานข้าวไปดูหนัง นั่งคนเดียวช่างมันแต่ก็ alright เป็นคนเงาเงาตามสไตล์ อะไรก็ได้ง่ายๆโอเค ไม่ต้องมีใครมาชวนทะเลาะจะไปไหนต่อก็ตามสบาย ไม่ทำชีวิตให้วุ่นวาย ก็คนมันไม่เคยได้พบได้เจอได้รู้ ไม่เคยได้รับรู้เรื่องราวดีๆในความรัก ก็แค่มาทักเป็นพักๆแล้วก็หายกันไป ไม่เคยได้รักลึกซึ้งเหมือนคนอื่นทั่วไป ก็คนมันไม่เคยได้รักใคร Love for one night stand.
เป็นไง feel แบบเลิศ